โอเคฮะ
โอ้ต้นส้ม ต้นส้มแสนสวย สีทองอาราม โอ้หลากหลายจริงๆเลยครับ อือหือ นี่นะครับผมเนี่ยพวงสวยๆนี่ สวยมากนะครับ ไร่ส้มสีทองนะครับผมวันนี้นะครับ ประมาณวันวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับ โอ้โหส้มเรามี ติดลูกเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ทุกต้นเลยนะครับบางต้นก็เหลืองอลามแล้วนะครับผม บางต้นก็กำลังจะเริ่มเหลืองเป็นสีทอง นี่ครับ โอ้หวานนะครับ มันจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ กินแล้วชื่นใจนี่ ต้นนี้นะครับผมโอ้ ต้นนี้ดกมากเลย นี่ครับ ต้นนี้ก็ดกแต่ว่ายังไม่เหลืองเท่าไหร่นะครับ โอ้ เพื่อนๆครับดูต้นนี้ ต้นนี้นะครับ พวงนี้โอ้โห รอให้มันเหลืองจะสวยมากเลยนะครับอันนี้ นี่ ต้นนี้กันครับ นี่นะครับ ออเรนจ์ฟาร์มน่านนะครับยินดีรับใช้ทุกๆคนเลยนะครับผม โอ้เดี๋ยวลองชิมอันนี้ดูก่อน อืม อือหือ รสชาติอร่อย นี่นะครับ แกะมาเนื้ออย่างนี้เลยนะครับ จะชิมให้ดูนะครับว่ามันอร่อย อร่อยแบบ มันมีแบบเปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว บอกไม่ถูกครับต้อง ต้องลองชิมเอง <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
อร่อยแบบตะโกนฮะ
อือหือ อือหือ อืม ขอบอกครับว่า อือหือ อือหือ อร่อย นะครับผม สีทองอร่ามงามตา นี่นะครับมาที่ออเรนจ์ฟาร์มน่านนะครับผม นี่ ส้มดีๆนะครับส้ม ส้มสีทองรสเปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยวนะครับ รอเพื่อนๆอยู่นะครับผม นี่ อัปเดตวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า เลยนะครับ นี่ มีนะครับเรามีหลายหลายรุ่น รุ่นนี้ก็กำลังจะ เริ่มเหลืองนะครับ นี่เริ่มเป็นสีทองนะครับ อันนี้คือเป็นส้มสีทองของ Orange Farm จังหวัดน่านเลยนะครับผม รอเพื่อนๆนะครับ เข้ามาชิมเข้ามาสั่งกันนะครับ โอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับไร่ส้มสีทองเราไปถึงนู้นเลยนะครับ นู้นเลยนะครับ นี่นะครับส้มทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับผม สีมันสวยนะครับ สีสวยแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าที่มันสีสวยนี่เพราะว่าหนึ่งคืออ่าได้รับแสงนะครับ แสงแสงแดดนะครับ สังเกตสังเกตลูกนี้นะครับนี่ ลูกนี้นะครับฝั่งนี้สีสวยสวยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเขียวนิดนึง เพราะว่าเขายังไม่ถูกแสงแดดมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งถูกแสงแดดมากนะครับ ก็จะทำให้ ส้มนะครับ เป็นสีทองมากขึ้น แล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยวนะครับผม นะครับโหต้นนี้ก็สวยนะครับ โอ้โหดูนะครับ เป็นทางเข้าไปนี่คือเป็นไร่ส้มของออเรนจ์ฟาร์มน่านนะครับผม นี่นะครับ เราใช้มอเตอร์ไซค์คู่ชีพมาแล้วครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม เพื่อนๆครับอ่าจะ บอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ ส้มของ Orange Farm น่านรอเพื่อนๆอยู่นะครับ นี่ ทดสอบความหวานได้นะครับ